ประชาชนต้องสนใจข่าว ติดตามเรื่องราว สาระความจริง ทันโลกทันเหตุการณ์ทันทุกสิ่ง อยู่กับความจริง เหตุบ้านการเมือง ประชาชนต้องสนใจสื่อ
ก็แค่ต้องการอยากเด่นดัง ชีวิตที่มันฉันสะใจ ถึงแม้ว่ามันจะเลวร้าย ไม่แคร์กับสายตาใคร ทุกทุกครั้งยังไม่หวั่นไหว ลุยกันไป เพราะใจมันถึง จะขอเป็นหนึ่งเดียวอย่ายิ่งไปกว่าใคร และไม่เคยจะถอยให้กับใคร ไม่เคยหวาดเกรงและไม่กลัวสิ่งใด หากแม้ใครมาขวางมันจะต้องตาย พ่อแม่ก็เตือนไม่อยากฟัง ใครใครก็พากันห่างไกล ชีวิตต้องจมดิ่งลงไป สร้างความชั่วร้ายแล้วซ้ำ ลุยกันไป เพราะใจมันถึง จะขอเป็นหนึ่งเดียวอย่ายิ่งไปกว่าใคร และไม่เคยจะถอยให้กับใคร ไม่เคยหวาดเกรงและไม่กลัวสิ่งใด หากแม้ใครมาขวางมันจะต้องตาย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะมาติดตามรายการประชาชนข่าวทางสถานีเอเชียอัปเดตกับดิฉันตรีชฎาศรีธาดาค่ะ แล้ววันนี้อีกหนึ่งวันนะคะที่พี่พ็อกเก็ตสุรชาติตันติธนไพศาลค่ะเดินทางไปปฏิบัติภารกิจนะคะที่ต่างจังหวัดรู้สึกว่าวันนี้น่าจะไปจังหวัดเชียงใหม่นะคะก็คงจะกลับมาพูดคุยกับพี่น้องประชาชนในวันพรุ่งนี้กัน แต่วันนี้ค่ะ ตามนัดเดิมที่พี่น้องก็รอกันนะคะ ว่าวันนี้แขกรับเชิญขาประจำเรามาหรือไม่เหมือนเดิมค่ะ พบกับคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะอดีตสวสรรหาค่ะ สวัสดีค่ะคุณเรืองไกร
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ก็คงเป็นประเด็นที่ค้างตั้งแต่หลาย ๆ สัปดาห์ที่ผ่านมารวมถึงเมื่อวานนี้นะคะ ในประเด็นที่เราพูดคุยกันเรื่องของนายชัชชลวรค่ะ ซึ่งเป็นประธานศาลรัฐธรรมนูญหลังจากที่ลาออกจากตำแหน่งนะคะ ก็มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้พ้นจากตำแหน่งไปแล้วนะคะ แต่ปรากฏว่านายชัชชลวรยังคงปฏิบัติหน้าที่ต่อ วันพรุ่งนี้คุณเรืองไกรเห็นว่าจะไปยื่นต่อสำนักเลขาธิการสำนักราชวัง
ราชเลขาธิการ
ราชเลขาธิการค่ะ
นะครับไม่ใช่สำนักพระราชวัง
ค่ะ
ก็เป็นทำหนังสือ
ค่ะ
เรียนท่านราชเลขาท่านกฤษ กาญจนกุญชรนะครับกรณีเรื่องนี้เนื่องจากว่าจากเอกสารที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยนะครับอย่างที่อธิบายให้พี่น้องได้รับฟังไปนะฮะจะมีทาง
ค่ะ
วุฒิสภานะครับทาง สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็ สำนักราชเลขาธิการที่เกี่ยวข้อง ทีนี้ทาง สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญก็ได้มีมติคณะตุลาการเนี่ยชัดเจนว่าต้องขอ ให้ประธานวุฒิสภาเนี่ยนะ นำความกราบบังคมทูลเพื่อโปรดเกล้าแต่งตั้งคุณชัดเนี่ยเป็นตุลาการตั้งแต่ 10 สิงหาคม
ค่ะ
54 นะครับความก็ได้ชัดเจนขึ้นมานะครับอันนี้ทาง สำนักราชเลขาธิการเนี่ยก็ได้มีการขอให้มาประชุมเมื่อ 12 ตุลา 54 ที่ทำเนียบองคมนตรีวังสรานลม
ค่ะ
นะครับโดยมีท่านอินจันเนี่ยนะฮะบุราพันธ์มาร่วมประชุม ทีนี้ เรื่องนี้เนี่ยทำไมถึงต้องนำเรื่องเรียนกราบเรียนท่านราชเลขาธิการเพราะว่าเห็นว่ามีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็จะทำให้เกิดความชัดเจนในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านชัดชลบรในฐานะเป็นองค์คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญซึ่งทำในพระปรามาภิไธยพระมหากษัตริย์ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เรียกว่าใหญ่หลวงนะครับไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะครับถ้าเรื่อง เล็กน้อยนะฮะอะไรต่างๆเนี่ยนะเรายังยอมกันไม่ได้จะเห็นว่าอย่างข่าวเมื่อวานเนี่ยนะครับ กองปราบปรามก็ไปจับพระปลอม
ค่ะ
นะครับซึ่งไปปลอมหมายรับสั่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับซึ่งทางนี้กองปราบก็ ไปจับ
ค่ะ
นะอันนี้ก็เป็นเรื่องของบุคคลกระทำเป็นครั้งใดครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็ชัดเจนก็ทางกองปราบก็นิ่งนอนใจไม่ได้นะครับทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องไปจับขึ้นมานะครับว่ามีการปลอมนะเอาหมายรับสั่งไปใส่กรอบใส่อะไรเนี่ยให้เห็นเลยนะครับไอ้เรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องกรณีที่เกี่ยวกับสำนักราชเลขาธิการเนี่ยนอกจากนี้ยังเคยมีนะครับ คุณสนธิลิ้มทองกุลนะฮะ ก็ไปพูดถึงการทำหน้าที่เกี่ยวกับการ โปรดเกล้านะครับกฎหมายปปช.ตอนที่แก้ไขสมัยสนช.ปี 2550 นะครับ ไปลงข่าวทาง ราชเลขาธิการท่านอาสาสารสินขณะนั้นเนี่ยก็มีหนังสือเตือนออกมาว่ารายการยามเฝ้าแผ่นดินเนี่ยทำไม่ถูกนะครับต้องไปแก้ไขว่าเพราะว่าขั้นตอนการนำนะฮะ ร่างพระราชบัญญัติ แก้ไขเพิ่มเติมเนี่ยขึ้นทูลเกล้าเนี่ย ทางสำนักราชเลขาธิการเนี่ยนะฮะมีขั้นตอนที่ถูกต้องชัดเจน ที่นำเรื่องนี้ขึ้นมาอธิบายเนี่ยนะครับเอาของปี 50 มาอธิบายก็เพราะว่านะครับจะได้เห็นลำดับขั้นตอนว่าการทำงานในส่วนของราชการแผ่นดินที่สำนัก ราชเลขาธิการรับผิดชอบอยู่นั้นเนี่ยนะครับมีระเบียบแบบแผนนะมีจรรยาที่ถูกต้องนะครับนอกจากจะเรื่องของงานบริหารราชการแผ่นดินแล้วเนี่ยครับ สำนักราชเลขาธิการยังมีหน้าที่หลักที่สำคัญคืองานของส่วนพระองค์นะครับของในหลวงของสมเด็จพระราชินีนะครับพระบรมพระเทพนะครับอันนี้เนี่ยในเว็บไซต์
ค่ะ
OPM เนี่ยจะระบุไว้อย่างชัดเจนถ้าพี่น้องทุกคนเนี่ยได้ใช้คอมพิวเตอร์เข้าไปก็จะรู้ว่า ราชเลขาธิการเนี่ยมีหน้าที่ที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับเช่นเดียวกันกับกรณีของ คุณชัชชลบรผมก็เชื่อว่าทาง สำนักราชเลขาธิการเนี่ย มีขั้นตอนการปฏิบัติที่ถูกต้อง แต่เหตุที่ต้องนำ ความไปเรียนท่านราชเลขาธิการนะครับเพราะ วันที่ 18 ที่ผ่านมาเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะที่งานวันเกิดของขออนุญาตเอ่ยนามนะฮะลูกสาวท่านนายกสมชายกับคุณเยาวภา
ค่ะ
ก็ได้รับเกียรติท่านเชิญไป งานนั้นเนี่ยนะครับมีวงการทาง ผู้ใหญ่ในวงการยุติธรรมเยอะมากนะครับทั้งผู้พิพากษาทั้งอยู่ในส่วนของยุติธรรมอื่นนะฮะทางอัยการนะครับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับ ก็ได้มาพูดถึงเรื่องที่ ผมได้ติดตามกรณีของท่านชัชชลวรเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่า ก็มีอยู่อีกประเด็นหนึ่งที่อาจจะเป็นข้อโต้แย้ง ขึ้นมาก็คือว่าอาจจะมีการไป พูดถึงว่าทางสำนักราชเลขาธิการไม่ได้นำข้อความนี้ขึ้นขอทูลเกล้าตามที่ประธานวุฒิกับสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีความเห็นหรือไม่
ค่ะ
นะครับอันนี้เนี่ยก็ผมฟังดูแล้วเนี่ยก็เหมือนกับว่าทางสำนักราชเลขาธิการเนี่ย ท่านไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องจะไม่มีทางแก้ตัว
ค่ะ
นะครับก็เลยจำเป็นต้องทำเรื่องนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะฮะ หนังสือของท่านธาริศเนี่ยระบุชัดว่า DSI เนี่ยตรวจสอบแล้วไม่พบ หรือว่าไม่มีข้อความใดที่ปรากฏว่าเป็นการโปรดเกล้าให้ คุณชัชชลวรเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ วันที่ 28 พฤษภาคม 51 หรือตั้งแต่วันที่ 10 สิงหาคม 54 ที่ต้องการ
ค่ะ
นะฮะที่เสนอขึ้นไปดังนั้นเนี่ยก็จะขอความชัดเจนทำเป็นเรื่องขอทราบข้อมูลจากท่านราชเลขาธิการว่ากรณีดังกล่าวเนี่ยจะถือว่า คุณชัชชลวรเนี่ย เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญตามที่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าหรือไม่ ถ้าไม่มีจะแปลความว่าได้เป็นสองฐานะอย่างที่ศาลรัฐธรรมนูญอธิบายได้หรือเปล่า เพราะว่าพระบรมราชโองการเนี่ย จะไปขยายความหรือตัดความเนี่ยผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องต้องยึดตาม ลายลักษณ์อักษรอย่างเคร่งครัดนะครับเหมือนกรณีที่จับพระปลอมนะครับที่ไปแอบอ้างหมายรับสั่ง ว่าเป็นหมายรับสั่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอันนี้ตำรวจก็ต้องไปจับกลุ่มเช่นเดียวกัน กรณีของ ท่านชัดชลบรหรือ คุณวสันต์ที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับก็ต้องถามความชัดเจนนะครับก็ใช้สิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญมาตรา
ค่ะ
56 อันนี้เนี่ยพิจารณา ไตร่ตรองด้วยความรอบคอบแล้วก็ต้องขอความ กรุณาได้ กราบ เรียนนะฮะราชเลขาธิการเนี่ยคนปัจจุบันท่านกฤษเนี่ยนะฮะว่าไอ้เรื่องนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรแล้วก็ถ้าได้นะครับถ้าได้ทราบข้อมูลเนี่ยนะครับก็มีความประสงค์ว่าจะเอาข้อมูลเนี้ยนะครับ
ค่ะ
ไปให้กรมสอบสวนคดีพิเศษเพื่อดำเนินการต่อไปนั่นก็หมายความว่าเรื่องที่กล่าวหามาทั้งหมดพยายามแสวงหาข้อเท็จจริงข้อกฎหมายจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อเข้าสู่กระบวนการกล่าวหานะครับเพราะท่านชัดเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐในขณะนี้เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือว่าแสดงตัวเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐก็ต้องถูกตรวจสอบได้
ค่ะ
นะครับเมื่อตรวจสอบแล้วเนี่ยนะครับ ทาง DSI ก็จะถ้าได้เอกสารขึ้นมาหรือทาง DSI เนี่ยได้ประสานไปทางสำนักราชเลขาธิการอีกทางหนึ่งแล้วเนี่ยก็คงจะได้ข้อมูลมาแล้วก็เพื่อความเป็นธรรมเพื่อความยุติธรรมนะครับท่านชัดชลบรหรือว่าท่านวสันต์ก็จะได้มาแก้ข้อกล่าวหา
ค่ะ
ซึ่งกรณีนี้เนี่ยในส่วนหนึ่งเนี่ยสำนักงาน ศาลรัฐธรรมนูญโดยเลขาเนี่ยได้ถูกกรรมาธิการวุฒิสภาเชิญไปแล้ว
ค่ะ
นะครับถามว่าความเป็นมาเนี่ยเป็นอย่างไรอันนี้ก็เลยนำเรื่องมาเรียนต่อพี่น้องให้รับทราบว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะผมเห็นว่าเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็เป็นเรื่องที่เราควรจะเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ให้มี เรื่องใดเรื่องหนึ่งมากระทบกระเทือนหรือมาระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาทได้นะครับไม่เหมือนกับกรณีที่หลายกลุ่มหลายชนที่พยายามแอบอ้างนะแอบอ้างว่ามีกระบวนการหมิ่นสถาบันทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับเช่น
ค่ะ
ขึ้นมาอีกแล้วนะฮะพิทักษ์สยาม
อืม
อย่างนี้นะฮะแต่ว่าเรื่องอย่างเงี้ยคุณมองข้ามหมดเลยแต่คุณกำลังจะ
ค่ะ
คล้ายๆว่าแอบอิงเบื้องสูงเพื่อไปทำลายศัตรูทางการเมืองมากกว่า
ค่ะ
นะฮะเรื่องอย่างนี้เนี่ยปล่อยได้ยังไงผมก็ยังไม่เข้าใจนะฮะแล้วก็ จะอธิบายมาหลังจาก18เนี่ยเมื่อ24 25 26ที่ผ่านมานะครับก็ได้ขึ้นเครื่องข้ามน้ำข้ามทะเลไปทางไกลหน่อย
อืมทางไกลค่ะ
นะครับ ก็ไปพบนะฮะ ก็ หลายคนนะครับเขาก็ติดตามข่าวเรื่องนี้ก็ได้บอกว่าเรื่องนี้คุณเรืองไกรทำเนี่ยน่าจะหาข้อยุติให้ได้
ค่ะ อืม
ว่าประเด็นต่างๆของคุณชัดชลวรเป็นยังไงแล้วก็ยังฝากมาถึงเนี่ยนะที่ ว่า กรณีนี้ทาง อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษก็ดีทางทีมกฎหมายพรรคเพื่อไทยก็ดีได้ติดตามหรือไม่ผมก็บอกว่าก็คงมีการติดตามกันนะครับ
ค่ะ อืม